สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี และก็ท่านผู้ชมทั่วๆไปทุกคนนะครับ นานแล้วครับไม่ได้มาทำคลิป กินให้ดูนะครับ วันนี้ก็เลยมา เห็นส้มตำ เขาเรียก ตำขนมจีนนะครับนี่ครับโอ้โหพี่น้อง เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยนะครับพี่น้องนี่นี่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องเป็นอาหารโปรดของท่านผู้หญิงสาวๆนะครับหรือสาวประเภทสองนะครับอันนี้ของแม่ครัวประเภทสองทำให้กินนะครับ พูดไปนะน้ำลายไหลแต่ก่อนอื่นนะครับพี่น้องขออนุญาตฝากผลงานเพลงด้วยนะครับผมเพลงนี้ครับ
ไปและฉันคง ต้องลา จากเธอวันนี้เพราะฉันผิดเอง ลาก่อนลาเธอหากเธอยังพ้าถึงเรื่องเก่า ที่ฉันทำเพราะความจำเป็นที่ฉันนั้นอยากลืมที่ฉันเปลี่ยน
เป็นไงครับผมนี่แหละครับเป็นเพลงที่ผมแต่งเอง ร้องเองนะครับถ่ายตัดต่ออะไรเองทุกอย่างให้ปุ้ยเขามาถ่ายให้จริงๆแล้วทำไว้หลายปีแล้วล่ะแต่มันก็ไม่ไปทีจริงๆแล้วไม่ได้คาดหวังเรื่องให้มันโด่งดังอะไรนะครับแค่ทำจารึกเอาไว้นะครับในครั้งหนึ่งว่าเราได้มีผลงานเพลงตามความฝันของเราแล้วนะครับสมัยเด็กเนี่ยผมฝันนะครับว่าโอ้ยเดี๋ยวนะ ฝันว่าอยากขึ้นไปโซโล่กีตาร์บนเวที นะครับไม่ได้เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นนักร้องหรอกฝันว่าแค่อยู่ในเบื้องหลังบนเวทีอะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่เคยมีโอกาสเลยนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยก็แบกกีตาร์ตัวเดียวนะครับแบกกีตาร์ตัวเดียวไปเล่นตามร้านจะดอง ไปถึงปุ๊บก็เปิดคอมให้เขา improvise เอาปิดเสียงกีตาร์ ขี้เมาเนาะเขาก็ไม่ได้สนใจหรอกครับว่า เราจะเล่นได้หรือไม่ได้นะก็เปิดแค่เป็นซาวคาราโอเกะให้เขาดูกันให้เขาร้องกันเอาเราร้องได้เพลงสองเพลงปุ๊บสักพักหนึ่งลูกค้าเริ่มเมาก็ขึ้นมาร้องเองแล้วนะครับเราไม่ต้อง มันร้องให้เสียเวลา สำหรับเพลงนี้นะครับเพลงฉันผิดเองนะครับ แต่งไว้ประมาณน่าจะสามปีสามปีแล้วล่ะสองสามปีแล้วล่ะประมาณนี้นะครับก็ยังมีเพลงอีก หลายเพลงที่ผมแต่งและร้องเอาไว้นะครับก็มีเพลงรักเธอเพราะเธอ เดี๋ยวกำลังติดต่อนางเอกสาวสวยหน้าอก บุ้มอยู่นะครับผมเดี๋ยวนางจะได้มาโชว์ความเซ็กซี่ให้พี่น้องได้รับชมกันแต่เมื่อไหร่ยังไม่ทราบเพราะว่าตอนนี้ผมภารกิจเยอะมากทั้งเรื่องเตาถ่าน ผมเอง เป็นคนชอบศึกษานะครับ ศึกษาอยากทำนั่นนี่ก็ศึกษาด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี หรือพี่น้องหลายๆคนที่ อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็พยายามฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนด้วยตัวเองนี่แหละนะครับ ผมไม่ได้คนเก่งอะไรมากมายนะครับ เป็นหลายอย่างแต่ไม่ได้เก่งสุดยอดทุกอย่างนะครับ แต่เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้อย่างเช่นการทำทาน ผมอยากทำผมก็ทำการทำเพลงนะครับ ผมไม่ได้เรียนผมจบแค่จริงๆแล้วจบแค่มสามนะครับ แต่ว่าได้กศนมหกกศนเนี่ยมันก็ไม่แน่นอะไรหรอกครับ ไม่ได้ไปเรียนด้วย <laughs> ไปมั่งขาดมั่งว่าจบออกมาก็ได้วุฒิมหกมามาสมัครสอบทหารนะครับ สอบในสิบเข้า แล้วช่วงอยู่ในสิบเนี่ยก็อยากรู้อะไรศึกษาหาความรู้เอานะครับของกงของเก่าราคาท้องตลาดปัจจุบันเป็นไงบ้าง นะครับน้ำลาย น้ำลายไหล คอมพิวเตอร์ก็ใช้เป็นแค่ทำเพลงอย่างเดียวนะครับ เล่นไม่เป็นด้วยใช้แต่โทรศัพท์อย่างเดียว อยากเรียนรู้เรื่องตัดต่อนะครับ ก็ศึกษาเอาใน YouTube นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมา แล้วก็มาฝึกเอาทำเอา แล้วก็ใช้จินตนาการ จากการถ่ายทำนะครับ จากการที่เราเคยประสบการณ์เรื่องโดนถ่ายมาแล้วอะไรมาเนี้ยก็เคยเล่นหนังเล่นละคร เป็นตัวประกอบเขาเป็นเอ็กซ์ตร้าเป็นสตันแมนบ้างอะไรบ้าง เราก็อาศัยว่าเราเห็นเขาถ่ายอย่างนี้เราก็ มาจินตนาการกับตัวเราเองนะครับ มันก็เป็นการฝึกฝนของตัวเองเหมือนกันนะครับ หลายๆอย่าง หลายคนก็ชื่นชอบสิ่งที่ผมทำนะครับ ก็คือ คนคนเดียว สามารถทำได้หลายๆอย่าง อันนั้นผมก็พยายามถ่ายทอดให้ดูเหมือนกันนะครับว่าเอ้ ผมคนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยยังทำได้ หลายๆคน อย่าประมาทฝีมือตัวเองนะครับ ในการทำอะไรก็ช่าง ถ้าเราสนใจถ้าเรารักในสิ่งที่เราจะทำนะครับ เราก็ ฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนทำ สุดยอดครับพี่น้อง เส้นมันอืดแล้วเนี่ยนะ แล้วอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงผ่าหัวใจนะครับทำไว้ หลังจากเพลงฉันผิดเอง เพลงแรกนะครับ เป็นเพลงรักเธอเพราะเธอ นะครับ อันนั้นเคยให้ลูกชายเล่น เอ็ม วี อยู่นะครับ กับ นางเอกสาวสวยนะครับ ของข้าน้อย เอ้ยไม่ใช่ เอ่อ อะไรสักอย่างของของน้องชายผมนะครับ อันนั้นก็เล่น เอ็ม วี ไป เพลงก็ไม่ไม่มานะครับ มันอยู่ในช่วงจังหวะที่ ช่วงนี้มันเพลงอินดี้อีสานมาแรง แต่ว่าผมผมถนัดแบบนี้นะครับ ก็มีเพลงอินดี้ที่ผมแต่งขึ้นมาเพลงหนึ่ง หลายเพลงอยู่ นะครับ แต่งเพลง เอ่อ ขอคืนหัวใจนะครับให้หนูเอขับร้อง แล้วก็ลูกสาวบุญธรรมน้องมินนะครับร้อง แล้วก็ เพลงนกทิ้งรังนะครับทิ้งรังให้น้องเอร้องนะครับ นกทิ้งรังก็ให้ปุ้ย cover นะครับ ตอนนี้ก็แสนวิวแล้วก็ถือว่า เป็นอะไรที่น่าชื่นใจอยู่กับสิ่งที่ทำนะครับอย่าเพิ่งด่าผมนะครับ คุยก่อน <laughs> โอ้โหนี่ครับพี่น้องส้มตำนี่ผมผมที่ผมเขี่ยเขี่ยเนี่ยผมหาเส้นมะละกอครับผม ผมกำลังหาอยู่เส้นมะละกอมันอยู่ไหน ผมเจอแต่ขนมจีน หรือว่าเขาตำขนมจีนวะ <laughs> เดี๋ยวจะคุกคุกเข้าเครื่องก่อน เนี่ยผมจะบอกให้ร้านส้มตำที่อร่อยนะครับที่ตลาดคนเดินสายสี่นะครับขออนุญาตโปรโมทตลาดแล้วกันพวกกัน คุณแม่คกยักษ์นะครับใครที่มาทานนั่นบ่อยๆจะรู้เลยว่ารสชาติสุดยอดจริงๆครับพี่น้อง อือหือโอ้โหน้ำลายผมไหล ยากก่อน เมื่อวานเจ้าปุ้ยเขาก็ทำคลิปกินอึ่ง ผมได้กินอยู่สามตัว <laughs> เขาแอบเขาขโมยกินกันนะผมได้กินไข่อยู่ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนึกว่าไข่พอกัดเต็มที่แล้วโอ้โหเป็นดินครับพี่น้องทรายครับ คายแทบไม่ทัน ก็ช่วงนี้นะครับก็ยังมาทำเตาเผาถ่านก็ขอบคุณท่าน ลูกค้าท่านพี่น้อง เอฟ ซี ที่อุดหนุนนะครับส่วนมากจะเป็นนายทหารนายตำรวจนะครับที่อยู่บ้านๆ คนในกรุงเขาไม่ทำหรอกครับแต่ว่าพี่น้องข้าราชการท่านผู้ใหญ่นะครับ สังเกตได้เลยนะครับมีทั้งขออนุญาตเอ่ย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 เนาะท่านอาจเป็นท่านรองผู้กำกับ ว้าว เซอร์ไพรส์ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอุ๊บปุ้ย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 มาแล้วขอบใจมากน้องใช่ไหมปุ้ยไหมนภัสดลชัยพรเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เซอร์ไพรส์เอาไว้เซอร์ไพรส์
เอาเอาเหลามาเลย
คลิปนี้ปุ้ยมันดูไม่จบหรอกอ่ะเชื่อดีอ่ะไม่เป็นไร พูดได้นะอันนี้เป็น essence ยินดีกับปุ้ยนะครับ เชื่อได้ปุ้ยไม่ดูไม่จบหรอกมันก็แค่ดูดูผ่านแล้วก็ <laughs> แล้วก็กดผ่านไปเป็น pin ของ YouTube นะครับ YouTube ของปุ้ยช่องปุ้ยผ่านเรียบร้อยแล้วผมดันมาสุดๆแล้วเราไปเรื่อยๆนะครับเราไปเรื่อยๆเราไม่อยากอยากไปอยากดังไหมอยากทุกคนนะครับคนที่ทำยูทูบเบอร์อยากดังมันนำมาซึ่งซึ่งเงินทอง นะครับคนเราทำไม่อยากดังทำไปทำไมอย่าไปโกหกตัวเองแต่ผมไม่คาดหวังนะครับดังไม่ดังก็ทำสุดความสามารถนะผู้ติดตามนิดเดียวแต่ใจเราใหญ่ที่จะช่วยพี่น้องทุกคนที่เข้ามา และก็ขอให้แชร์ให้ช่วยผมช่วยทุกคนนะครับไม่เลือกปฏิบัติอยากให้ดันให้เราก็ทำให้เต็มที่ช่องเล็กแต่ใจใหญ่นะครับไม่เหมือนช่องใหญ่ใจขี้ใจขี้มดนะผมเจอมาเยอะนะครับบอกไปเลยไม่ได้ด่านะผมพูดได้เต็มปากใจขี้มดจริงๆ โอเคไม่เป็นไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มา มาให้ดูตำขนมจีนนะครับตำขนมจีนผมกำลังหาเส้นมะละกออยู่มันหาไม่เจอนะครับโอ้ จบข่าว มา ต้มไก่ เริ่มกินแล้วกัน <laughs> ป่านนี้พี่น้อง เอฟ ซี ด่าเลยครับมึงจะพูดอะไรตั้งหนาของมึงวะกูจะกินได้แปดนาที จริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจกินครับผมผมไม่ไม่ค่อยชอบพวกนี้นะครับเอามายั่วน้ำลายให้พี่น้องได้รับชมแล้วก็ฝากข้อคิดเอาไว้หลายๆอย่างเกี่ยวกับการอยากจะทำอะไรนะครับแล้วก็ฝากผลงานเพลงด้วยเพลงนี้ผมจะลึกเอาไว้ให้ลูกหลานดูให้พิสูจน์ตัวเองว่าเราทำได้นะครับทำได้ในระดับหนึ่งไม่ได้เก่งกาจแต่ว่า ทุกคนมีการฝึกฝนได้ เพลงนี้กว่าผมจะอัดได้เพลงฉันผิดเองนะครับผมผมซ้อมอยู่สามเดือน นะครับซ้อมอยู่สามเดือนกว่าจะอัดออกมาเป็นนี้ได้ ไม่เหมือนเพลงหลังๆมาที่ผมทำปุ๊บปั๊บ เนื้อยังจำไม่ได้เลยร้องอัดซะแล้วนะนี่คือความ เร่งด่วนเนื่องจากภารกิจมันค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ก็เริ่มกลับมาทำเพลง ฝากของลูกสาวบุญธรรมอีกคนนึงนะครับน้องอัญญาตอนนี้เขาเป็นหมอแล้วมันหมอดูไพ่แล้วนะครับกับเพลง ยกหัวใส่ผีนะครับเดี๋ยวรอนำมาอัดเสียงใหม่นะครับบันทึกเสียงใหม่แล้วก็นัดหมายก็ทำ เอ็ม วี ส่วนเพลงผมนั้นก็จะเริ่มขุดเพลงเก่าๆที่ทำเอาไว้มายังไงก็ฝากให้พี่น้องช่วยเข้าไปรับชมนะครับติชมได้นะครับแต่อย่าด่ากันเพราะว่ามันไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับใครที่ชื่นชอบชื่นชมผมอยากให้ดูที่ผลงานที่การทำงานมากกว่านะครับอย่าไปดูเลยว่าคุณภาพเป็นยังไงเอาแค่ว่าผมเองนะครับสู้ด้วยสองมือของตัวเองและมันสมองและฝึกฝนทุกอย่างเอามาถ่ายทอดให้กับน้องๆทีมงานเพื่อให้เขาได้มีวิชาติดตัวมีความรู้ติดตัวมีความสามารถติดติดตัวไปอย่างเมื่อวานการถ่ายทำ เอ็ม วี ให้ปุ้ยถ่ายแต่ก็ยังไม่ไม่ถึงแก่นผม อธิบายแล้วนางไม่เข้าใจนะครับในการทำภาพชัดหลังเบลออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ไม่สายนะที่เราจะสอนสอนกันได้จริงแล้วการถ่ายผมถ่ายให้คนอื่นเนี่ยมันก็อีกอีกมุมมองหนึ่งแต่ให้คนอื่นถ่ายเนี่ยนี่คืออุปสรรคของผมคือผมอยากถ่ายตัวเองออกมาให้ให้เป็นเหมือนที่ผมถ่ายคนอื่นอย่างหน้าชัดหลังเบลอโดยที่เราใช้กล้องเลนส์ธรรมดาปกติเนี่ยแต่เราใช้เทคนิคอะไรต่างๆในการทำงานแบบนั้นนะก็ไม่เป็นไรนะก็ปล่อยออกมาบอกเลยว่าของผมไม่ได้เน้นคุณภาพเรื่องการถ่ายทำนะเอามาสื่อให้คนรู้ผมอยากจะสื่ออะไรบางอย่างให้คนได้เห็นว่าหนึ่งผมเนี่ย นะครับคนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยมีแค่ยศนะครับต่อไปก็จะไม่มียศแล้วอีกเดือนสองเดือนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นคนธรรมดาเหมือนทุกท่านแล้วนะครับยังสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้และหลังจากที่ผมออกรายการแล้วเนี่ยผมจะทำอะไรให้ทุกคนได้ทึ่งมากกว่านี้เพราะตอนนี้ผมยังให้เกียรติสถาบันอยู่นะครับแต่ว่า ไม่ได้ทำให้เสื่อมเสียแน่นอนครับแต่ว่าผมจะถ่ายทอดความสามารถตัวเองที่ผมทำอะไรได้บ้างนะครับเพื่อมาให้พี่น้องได้ อยากทำ อยากเปรียบเทียบตัวเองกับสิ่งที่ผมทำว่าเฮ้ย เขาทำได้ นั่นคือความฝันของเรานั่นคือสิ่งที่เราอยากทำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมายั่วน้ำลายให้พี่น้องได้ชมแค่นี้นะครับคงไม่ได้ทานนะครับเอานี้เอามายั่วเฉยๆต้องขออภัยด้วยนะครับอย่าด่าผมนะครับแล้วก็ใครที่ชอบนะครับเอ่อแจ่วบองนะครับนี่กระเทยจุ้ยทำให้กินนะครับแม่ครัวผมนะนี่แจ่วบองรสชาติดีครับผมสุดยอดจริงๆกินเท่าไหร่ก็ไม่หมดครับผมนี่ <laughs> ต้ม ต้มไก่สมุนไพรเดี๋ยวสักครู่นะครับหลังจากจบคลิปไปแล้วผมจะต้มไก่สมุนไพร พูดแล้วน้ำยาใหญ่โอเคไม่รบกวนเวลาแล้วนะครับสำหรับพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณด้วยและต้องกราบขออภัยด้วยที่ไม่ได้ทานให้ดูอ่ะก่อนไปแล้วกันขอสักคำหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวจะหาว่ามาดูทำไมไม่กินนะฮะโอเค เอานะครับ ใครที่อยากกินนะครับตำเองก็ได้หรือไปตลาดก็ได้นะครับหาซื้อได้เลยนะครับผมต้องเลือกร้านที่เราทานบ่อยๆที่เราชอบนะครับผมอยากกินส้มตำอร่อยมาที่ เจ บี Record ได้นะครับผม อย่าลืมนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ